ได้รับความประทับใจมากๆเลย เพราะเป็นเรื่องของการ สอนเรื่องเกี่ยวกับ NLP นะคะซึ่งเราติดปัญหาเนี่ยมาตั้งนานแล้วนะคะปัญหาเสียงในหัวว่าเราจะทำยังไงนะคะให้มันหายไปได้ ก็เรียนมากับหลายครูหลายโค้ชนะคะแต่ก็ยังไม่ get พอดีโชคดีมาเจอโค้ชเปิดสอนฟรีให้กับพวกเรา และก็ได้เข้าไปเรียนเมื่อวาน ซึ่งสนุกมากๆเลยค่ะ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่เห็นทันตาเลยนะคะ แล้วก็ที่เข้าใจมากๆก็คือว่าโค้ชได้บอกถึงสาเหตุนะคะว่าที่เราไม่ประสบความสำเร็จในทุกวันนี้เป็นเพราะอะไร อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ ถ้าเราไม่รู้สาเหตุเนี่ยมันก็ไม่รู้วิธีแก้เหมือนกันนะคะซึ่งโค้ชก็จะแยกแยะเป็นหัวข้อ แล้วก็สอนทำนะคะในเวิร์กช็อปใน Zoom เลยนะคะ แล้วเราก็ได้ทำกันแล้วก็ทุกคนก็ได้รับผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะคะ สิ่งที่เราศึกษากันมาในทุกๆวันนี้นะถ้าเรานะคะไม่ได้เรียนจริงๆ เราก็จะไม่รู้ว่าเอ๊ะสิ่งที่เราติดนั้นคืออะไรนะคะอันนี้ สามารถที่จะติดตามโค้ชโอป้าได้นะคะในหลายๆช่องทางนะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะศาสตร์นี้ นะที่สามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตเราได้ไปตลอดชีวิต ก็ติดตามโค้ชโอป้าได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ